สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็นำเอาหุ่นแปลกๆนะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีใครรีวิว มารีวิวให้ท่านได้ชมอีกนะครับผมครั้งนี้หุ่นจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมาชมกันดูนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันมาทุกคลิปเลยนะครับ ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า หุ่นวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมนี่หุ่นลักษณะของ Candy Toy นะครับจากบริษัท Apex Foods นะครับผม Candy Toy จากบริษัท Apex Foods นะครับก็ซื้อจากเซเว่นนะครับแต่ว่าเป็นหุ่นเมื่อ 2 ปีหรือ 3 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาเป็นแพ็คแบบนี้นะครับผมยังไม่ได้แกะเล่นนะครับ ซื้อเก็บไว้ตั้ง 2-3 ปีนะครับ บาร์โค้ดยังอยู่นะครับ สมัยก่อนหาซื้อไม่ได้ก็ใช้สแกนบาร์โค้ดแล้วก็ไปสั่งที่เซเว่นเอานะครับ แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วนะครับผมนะฮะของคงหมดรุ่นไปแล้วนะครับ มาดูด้านหน้ากล่องกันเลยนะครับผมนี่ฮะ เอเพ็กนะครับ Apex Foods นะครับแล้วก็มีชุดนี่ชื่อว่าZ Knight นะครับผม Z Knight นะครับก็เป็นชุดนี้นะครับแถมหุ่นยนต์ครับเป็นแถมจากขนมเม็ดอมรสโกโก้เคลือบสีต่างๆ ชุดอัศวิน Z นะฮะชุดอัศวิน Z นี่หน้าปกครับนี่เป็นเม็ดอมโกโก้นะครับผมนี่เม็ดอมโกโก้ชุดอัศวิน Z นะครับเขาในรุ่นนี้เขาก็จะมีอยู่2แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่1นะครับผมที่จะมีชื่อหุ่นครับนี่มารินไคเซอร์นะครับหุ่นตัวนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นดูลักษณะก็เป็นคล้ายๆกับหุ่นไวกิ้งอย่างเงี้ยครับนะหุ่นนักรบไวกิ้งตัวนี้ก็จะมา1กล่องนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งเขาก็จะมีให้2แบบก็ในแบบนี้กับแบบนี้นะครับ อันนี้แบ็คเทิลฮะอันนี้โคก้านะครับผมเนี่ยแบ็คเทิลโคก้าอันนี้1กล่องนะครับแล้วก็นี่แบบที่2นะครับผมนะฮะแบบที่2ก็จะเป็นอัศวินไนท์นะครับผมพร้อมกับ CANNON DRAGON นะครับนี่1กล่องอันนี้แบบที่2นะครับผม ไอแพ็คหนึ่งเนี่ยฮะเขาก็จะมีอยู่4กล่อง กล่องหนึ่งราคาก็จะอยู่ที่ผมจำไม่ค่อยได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก49 บาทหรือ59 บาทต่อกล่องนะครับผมนะฮะด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหสวยมากเลยครับผมรูปนะฮะรูปสวยมากเลยครับผมนะฮะ ส่วน อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวพระเอกนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมแกะเลยนะครับ ก็ไม่ได้แกะมา 2-3 ปีแล้วครับผมนะฮะก็อยู่อย่างเงี้ยฮะเอาละครับ นี่นะครับที่บอกว่าเขาดีตรงที่ว่าเลือกแบบได้ฮะเขาก็จะมีหมายเลขนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์2เบอร์1ก็หมายถึงรุ่นนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นมารินไคเซอร์นะครับ เบอร์2ก็เป็นนี่ฮะ Z Knight นะครับผม Z Knight นะครับนี่1กล่องก็จะมี2ตัวนะครับ มีขนมให้นะครับ เอาละครับ ใน4กล่องนี่ก็จะมีเบอร์2ให้2กล่อง เบอร์1ให้2กล่องอย่างนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เราก็ สามารถที่จะเลือกเล่นได้เลยนะครับ ผมนี่ฮะเบอร์1เบอร์2นะครับ ผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกล่องครับผมนี่ด้านหลังกล่องด้านหลังกล่องก็จะมีแบบนี้นะครับผมนี่เป็นเบอร์1เบอร์2นะครับมีวิธีประกอบแผงหุ่นตามใบประกอบนะครับไม่เหมาะสมสำหรับ เด็กอายุ6ปีนะครับผมเพราะอาจเป็นอันตรายนะครับคือประกอบยากเลยครับนี่นะครับมีผลิตตั้งแต่ปี 2018 นะครับผมนะ2018 ปีนี้ 2021 นะครับ8 19 20 21 ก็ประมาณ 2-3 ปีนะครับผมนะฮะมีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับแต่ขนมนี่หมดอายุไปแล้วครับผมนี่เบอร์ 1นะครับอันนี้เบอร์ 2นะครับผมโอเคนะครับ ดูสีกล่องแล้วครับผมปื๊ดนะเดี๋ยวผมจะวันนี้ก็คงจะ แกะรีวิว ให้ชมสักตัวหนึ่งก่อนนะครับตามสัญญานะครับผมเพราะข้างกล่องว่าถ้าผมมีโอกาสมีเวลาก็จะมารีวิวให้นะครับก็คงจะเอาเป็นตัวฝ่ายพระเอกก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะ ชื่อชุดอัศวิน Z นะครับผมวันนี้ก็คงจะ รีวิวมังกรดีกว่านะครับเดี๋ยวพระเอกค่อยคลิปถัดไปนะครับเพราะว่าผม ชอบมังกรครับผมฮะโอเคครับนี่เดี๋ยวแกะเลยนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นเบอร์2นะครับเบอร์2นะครับแกะเลยนะฮะ นี่ครับปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกมาในแพ็คนี่ฮะโอ้โห มีขนมมาให้นะครับ สมัยก่อนอร่อยน่าดูนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เสียแล้วครับผมนี่ครับขึ้นลาหมดแล้วครับนี่ฮะตั้ง2 ปี 3 ปีละไม่ต้องกินแล้วครับขนมนะครับมาดูนี่ฮะในแพ็คหนึ่งเขาก็จะมีหุ่นให้แบบนี้ฮะก็คือเป็นสองอันนะฮะอันนี้ก็คงเป็นพระเอกครับนี่อัศวินไนท์นะครับนี่นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยพระเอกนะครับเป็นมังกรครับก็เขียนว่า Dragon Cannon Dragon นะครับผม Cannon Dragon นี่เป็นตัวนี้ Cannon Dragon นะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะตัวนี้เล่นกันครับผมนะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ อันแรกนะครับแกะเลยครับผม มีสองสีนะครับ ปึ๊บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีคู่มือมาให้โอ้อย่างนี้ก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ยากสำหรับเด็กๆแน่นอนครับนี่ใบประกอบขั้นตอนที่1เขาไม่ได้บอกนะครับบอกแต่หมายเลข ที่แผงตรงนี้นะครับว่าเป็นหมายเลข17หมายเลข16หมายเลข3หมายเลข2หมายเลข7อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ในแผงเขาก็จะมีหมายเลขต่างๆเห็นชัดดีนะครับผมนี่ครับผมหมายเลขต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะฮะ A3 นะครับนี่ฮะแล้วก็มีหมายเลขบอกนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะเนี่ย20นะเบอร์25อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีหมายเลขบอกนะครับนี่เบอร์24อย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยฮะก็ประกอบตามหมายเลขไปครับผมแต่ไม่ได้บอกว่าให้เราประกอบส่วนไหนก่อนมันจะยากตรงนี้นะครับสำหรับเด็กนะครับจะประกอบส่วนหัวก่อนหรือส่วนตัวก่อนนะครับอย่างเงี้ยนะฮะมีแต่ว่าขั้นตอนในขั้นตอนนึงเนี่ยก็จะมีการประกอบหลายๆชิ้นแต่นี้ประกอบขั้นไหน1 2 3เขาไม่ได้บอกมานะครับมี A B C D นะครับผมประกอบA B C 3 ขั้นตอนก็จะจบได้1ตัวนะครับผมนี่สงสัยจะเป็นที่4นะครับเป็นแบบนี้โอเค เดี๋ยวมาประกอบกันดูดีกว่านะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนะครับแต่ว่าก่อนประกอบนะครับจะต้องตัดแผงก่อนนะครับผมนะฮะนี่ให้ดูแผงก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าออกน้ำเงินนะครับแกมแกมนะครับก็สวยดีครับเงาแวบๆแวบๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนปีกนะครับส่วนปีกกับส่วนหัวนะครับ นี่สวยมากเลยครับ รายละเอียดสุดยอดเลยครับผมนะฮะอันนี้จะเป็นส่วนลำตัวกับส่วนขานะครับผม นะฮะสวยมากครับแผงหนึ่งก็ พอสมควรนะครับประมาณ8เซนนะครับผม8เซนครึ่งความยาวอยู่ที่13เซนนะครับทุกแผงก็จะขนาดเท่ากันนะครับผมนะฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามา ตัดแผงก่อนนะครับผมตัดแผงทั้งหมดแล้วก็มาดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ เอาละครับอันนี้ผมก็ตัดมาเรียบร้อยนะครับผมก็ให้อยู่เป็นแผงนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้หาง่ายนะครับเนี่ยฮะผมก็เอา ติดบนสติ๊กเกอร์นะครับมันจะได้ ชิ้นส่วนไม่หลุดหายไปไหนนะครับเนี่ยฮะชิ้นส่วนไม่หลุดหายก็หยิบง่ายดีนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะประกอบเล่นรวมร่างแบบไหนยังไงครับประกอบร่างยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนเขาเลยดีกว่านะครับผม ก็เอาเริ่มที่A แล้วกันนะครับผมเนี่ยประกอบตามขั้นตอนนะครับคือ A นะครับผมนะฮะเขาก็จะมีส่วนหัวก่อนเลยนะครับดูที่ส่วนหัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับส่วนหัวให้2ชิ้นนะฮะส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวนี่จะประกอบยากที่สุดนะครับผม มาดูกันเลยครับว่าประกอบแบบไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหัวก็เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปมาดูช่วง บีมั่งครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของบีก็ เป็นส่วนอาวุธปืนนะครับผม อาวุธปืนก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็มาดูส่วนตัวนะฮะส่วนลำตัวครับผม ส่วนปืนก็เสร็จแล้วนะครับส่วนลำตัวเขาก็จะมีช่วงตัวที่ว่าลักษณะของชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับผม ประกอบเลยครับ อันนี้ก็ได้ลำตัวนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ขานะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบขากันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของมือนะครับผม ของมือซ้ายขวานะครับ นี้ก็เหลือแต่ใส่ปีกแล้วครับผมนะฮะปีกก็หมดแล้วครับปีกก็เสร็จแล้วครับปีกก็ง่ายครับผมแล้วก็ติดแป๊กเข้าไปตรงนี้นั่นเองก็จบแล้วครับผมนะ ก็ได้ปีกแล้วครับ ครับก็เป็นปีกแล้วครับผมนะฮะ นี่ก็เหลือแต่อาวุธนะครับลูกกลมนี่ก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมได้แล้วครับก็จะเป็น Cannon Dragon นะครับผมนี่ฮะก็เป็นแบบนี้นะครับโอ้ความยาวเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก16เซนนะครับผมนะ16เซนนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก 8-9 เซนนะครับผมนี่ครับ Cannon Dragon นะครับสวยงามมากครับผมสีสันนะครับ ด้านบนก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะใหญ่ดีครับ ดูด้านล่างนะครับด้านล่างรายละเอียดดีมากเลยครับผมนี่ฮะ Cannon Dragon นะครับ เด็กๆก็คงประกอบไม่ได้นะครับผมว่าต้องคุณผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกขั้นตอนประกอบนะบอกแต่ว่าเราจะประกอบตรงไหนบ้างแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันดีกว่าครับผม แล้วครับก็ได้ดูรอบๆตัวเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นหุ่นนะครับ Dragon Cannon นะครับ Cannon Dragon นะครับผมนะก็เหมือนตามแบบเป๊ะเลยครับผมส่วนปากเขาขยับได้ครับแล้วก็เนี่ยฮะขยับได้หมดเลยครับตรงนี้ก็แขนตรงนี้ก็ขยับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อต่อแบบตุ่มๆเอาขานี่ขยับได้นะครับตรงนี้ก็อ้าออกได้นะครับผมนะฮะขานี่ขยับได้นะครับปืนนี่ยิ่งดีเลยครับผมถอดออกมาได้ด้วยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเนี่ยฮะเสียบเข้าไปก็ง่ายๆแค่นี้เองครับแล้วก็สามารถที่จะดัดแบบไหนยังไงก็ได้นะครับนี่ครับ โอ้โหนะครับ Cannon Dragon นะครับผมนะฮะก็ได้ดูจบแล้วนะครับนี่ก็ประกอบก็ยากหน่อยนะครับประกอบยากหน่อยนะฮะสำหรับเด็กนี่ก็คงประกอบไม่ได้นะครับผมต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยประกอบนะครับ ก็สวยดีนะครับผม แล้วครับส่วนหุ่นตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผมแซดไคนะครับก็คงจะไว้รีวิวคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมนี่นะฮะยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ